หลังจากสามปีที่ร่างกายของข้าและวิญญาณถูกพรากไป ผีธนรการจำนวนนับไม่ถ้วน ในที่สุดข้าก็รอกระทั่งวันนี้ แต่เจ้าตายแล้วจริงๆหรือ หยุนเช่อ ข้าเกลียดเจ้า ข้าต้องการคว้าเส้นเอ็นของเจ้า กระชากกระดูกของเจ้า และระเบิดเนื้อหนังมังสาของเจ้าให้เป็นผุยผง ท่านพ่อ ศัตรูที่ทำลายตระกูล เด็กคนนี้ไม่สามารถล้างแค้นได้ เมืองเมคาลอยฟ้า ใช่ ยังมีเมืองเมคาลอยฟ้า หยุนเช่อ ถ้าเจ้าทำลายทั้งตระกูลของข้า งั้นข้าจะทำลายทั้งตระกูลของเจ้า
โลกภายในไข่มุกพิศวรรค์
เอิมข้าอยู่ที่ไหนกันนะ นี่คือห้องสีเขียว ว้าย อะไรกัน ข้ากำลังจะหมดสติ หืม ว้าว นั่นด้ามกระบี่นี่ ใช่แล้ว ด้ามกระบี่ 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 ในที่สุดข้าก็ได้เจอเจ้าอีกครั้ง เป็นช่วงเวลาที่ดีนะ อิ่มมากเลย ออกมา
ใช่แล้ว เศษเสี้ยววิญญาณของตาเฒ่าคนนี้ไม่สามารถหลบหนีไปจากสายตาของท่านได้
องค์หญิงคนนี้คือเทพดาราล้างสวรรค์เลยนะ มีอะไรให้แปลกใจอีกไหม ตอนที่ข้าสังเกตเห็นเจ้า
อะไรนะ ไม่ใช่ว่าตระกูลราชวงศ์เทพดาราถูกทำลายไปแล้วหรอกหรอ งั้นเจ้าก็เป็นเทพดาราคนใหม่ ที่สืบทอดพลังล้างสวรรค์มาหรอ
ท่านพี่ ท่านพ่อ ข้าจะล้างแค้นให้ตระกูลอย่างแน่นอน ไม่เลว ถูกต้อง
แต่เด็กนั่นมีดีอะไรล่ะ ถึงทำให้เจ้ามาพัวพันด้วย และปล่อยให้ในท่านผูกสัญญากับเขา
เจ้าไม่เข้าใจอะไรเลย หยุนเช่อเป็นคนธรรมดาจริงๆ แต่เขาไม่ได้ด้อยไปกว่าอัจฉริยะที่กำเนิดบนดินแดนลมปราณศักดิ์สิทธิ์ที่ข้าเคยเห็น
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ